เคยชนะนักมวยไทยจนย่ามใจเลยขอลองดีกับนักมวยยอดฝีมือครับ เปิดตัวมาเลยครับนี่คือการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับ นักชกจากออสเตรเลียผู้เคยเอาชนะน็อกนักมวยไทยมาหลายรายครับเขาคือชานอนฟอเรสเตอร์ในกางเกงสีแดงครับนักชกจากออสเตรเลีย มาเจอกับนักมวยไทยยอดฝีมือผู้นี้ครับนี่คือยอดเดชาศิษย์ยอดธงครับ หนึ่งในนักมวยผู้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ทางด้านของค่ายศิษย์ยอดธงครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียครับเมื่อวันที่ 27 เมษายนปี 2007 ถ้าปี 2007 แปลงเป็นพศก็เอา 543 ไปบวกครับ เมื่อเอา 543 ไปบวก 2007 ก็จะได้ปี 2550 นั่นเองนะครับ ก็ 27 เมษายน 550 ครับ 2550 นี่ครับแหม่ ขวางขวานขวาง อาวุธไปใส่เลยครับรำแม่ไม้มวยไทยครับ ให้ชาวต่างชาติผู้นี้ได้เห็นครับ ชกกันในกติกามวยไทยนะครับ มวยไทย 5 ยกนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ ไม่ต้องมายั้งไม่ต้องมากักนะครับ เพราะว่าเขามาท้าในกติกามวยไทยครับ เพราะนั้น จัดไปเลยครับ ไปชกเยือนในถิ่นของเขาเลยนะครับ ก็คือที่ออสเตรเลียนะครับ แชนนอนผู้นี้อย่างที่บอกครับไม่ธรรมดาครับ เคยเอาชนะนักมวยไทยมันแล้วนะครับ ก็ยามใจครับขอวัดชั้นกับนักมวยไทยยอดฝีมือครับ อย่างทางด้านของยอดเดชาครับจังหวะนี้อ่ะยกที่หนึ่งครับ ยอดเดชากางเกงสีขาวครับแชนนอนกางเกงสีแดง ขยับออกมาก่อนครับยอดเดชาครับดูชั้นดูเชิงดูไหวดูพริบดูความหนักแรงอาวุธไปก่อนครับคว้าแขนมาครับเอาดึงออกไปครับแชนนอน จังหวะนี้ครับแชนนอนเดินมาครับเขี่ยขาไปก่อนครับ ถีบซ้ายครับเดชาโยนเข่าเข้าไปครับ ลองใส่ความแรงลองใส่ความหนักเข้าไปในอาวุธครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้าย double แข้งเลยครับทางด้านของยอดเดชาครับจังหวะนี้ค้ำไว้ก่อนครับอัปคัดขวาแล้วเตะขวาเจาะขาครับแหม่ลูกเตะโค่นยางครับเอาแล้วครับ ต้องดูครับว่าแชนนอนผู้นี้เครื่องร้อนหรือยังครับเพราะว่ายอดเดชานี่เครื่องร้อนมาแล้วครับวอร์มเครื่องมาจากประเทศไทยเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ เก็บมาครับว่าใหม่ที่กลางเวทีครับแชนนอนเข้ามาแข้งขวาลำตัวครับแชนนอน เดินเข้ามาถีบซ้ายหน้าดักไว้ก่อนครับทางด้านของยอดเดชาครับ เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ใต้สำเนียงใต้ช่องเดียวครับโค่นยางไปครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยณตอนนี้ที่มีอยู่ครับว่าเข้าไปนั่นครับแหมครับหมัดขวาครับจากยอดเดชา ระวังครับป้องกันตัวให้ดีอย่าเหลาเหลาเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับแข้งซ้ายจะบันเสียนครับโอ้โหเกือบไปหมัดขวามาครับทางด้านของแชนนอนครับล็อกเอาไว้เตะจอขาไปครับจากทางด้านยอดเดชาครับจิ้มซ้ายถีบซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับทางด้านของแชนนอน ยอดเดชาอย่าไปก่อนครับเจาะขาโค่นยางไปครับจังหวะนี้ครับ แหมปกติก็เรียกลูกเตะเจาะยางครับแต่ทางใต้เราโค่นยางครับโค่นต้นยางครับจังหวะนี้หมัดขวาซ้ายขวาครับแชนนอนครับจับพลิกมาเข่าซ้ายแทงมาครับศอกขวางัดเข้าไปครับทางด้านของยอดเดชาครับดุเดือดเหลือเกินครับสัญญาณความร้อยกำลังจะมาครับผ่อนเครื่องออกมาก่อนครับ แหมมีหนักมีเบามีเร่งมีผ่อนครับยอดเดชาครับจิ้มครับจิ้มครับ หมัดขวาจิ้มแล้วก็ค้ำไว้ก่อนครับถีบซ้ายดักไว้ก่อนครับยอดเดชาครับแชนนอนเข้าเป็นหรือเปล่าครับแข้งขวาครับ เกือบล้มครับจังหวะนี้ ระวังครับอย่าเล้าหลาวเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าหลาวคืออย่าประมาทครับแข้งขวาจอกขาครับทางด้านของยอดเดชาครับ เอาละครับไล่แขนเข้ามา วัดกำลังของแขนไว้ก่อนครับของขวาตีมาครับทางด้านของแชนนอน กรรมการแยกออกมาก่อนครับแยกกันก่อนน้องบาวเออร์มาเจอกันที่กลางเวทีครับแหมมาเจอกันที่กลางเวทีครับจังหวะนี้ ถีบดักไว้ก่อนครับยอดเดชาครับเอาคัดขวาซ้ายครับทางด้านของแชนนอนครับแยบคืนครับทางด้านของยอดเดชา จังหวะนี้แชนนอนเดินเข้าหาครับ ดักไว้ก่อนครับ หมัดขวาซ้ายขวาครับทางด้านของแชนนอนครับ แชนนอนนี่ตอนที่นักน็อกนักมวยไทยก็ใช้หมัดนี่นะครับน็อกนะครับเพราะฉะนั้นนี่อาวุธหมัดของแชนนอนนี่คืออันตรายครับ อย่าเล้าๆหมัดของแชนนอนเป็นอันขาดครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับหมัดขวาเจอซ้ายขวาคืนจากยอดเดชาครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับ พอก้อนไปพักก้อนนะครับไปให้น้ำไก่ครับแหม อ่ะมาดูกันต่อเพื่อความประหยัดเวลาครับยกที่2ครับถีบขวาครับขวาขามาครับเจาะขาโคนยางถีบซ้ายดักไว้หมัดขวาครับทางของยอดเดชาครับแข้งขวาดักไว้เลยแข้งซ้ายก็ดักอีกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแหมครบเครื่องครับแข้งขวาลำตัวครับยอดเดชาครับ ยอดเดชานี่คือหนึ่งในนักมวยไทยที่เรียกว่า ชีวิตยิ่งกว่านิยายครับเคยโดน ทางบ้านทำร้ายร่างกายออกจากบ้านหนีออกจากบ้านครับเคยโดนแก๊งจับไป ขายของนะครับ แล้วก็หนีไปที่พัทยาครับไปฝึกมวยที่ค่ายศิษย์ยอดธงครับ กลายเป็นหนึ่งในนักมวยไทยยอดฝีมือครับศอกขวาจากแชนนอนครับมาซ้ายจากแชนนอนครับ เข่าขวาครับ จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อน แหมล็อกไว้ติดหนึบเหนียวแน่นครับอย่างกับกาวตราช้าง กาวตราช้างไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะก็พูดไปตามนั้นแหละครับแล้วก็พลิกเมียครับพลิกเมียยักหงายครับจังหวะนี้ครับแหมพลิกเมียพลิกให้ล้มครับยักหงายคือล้มหงายหลังครับโอ้โหเขินไปหนึ่งดอกครับทางด้านของแชนนอนครับเปิดศอกซ้ายครับยอดเดชาครับระวังโอ้มีศอกกลับครับ น่าจะเป็นทางด้านของท่ากวางเหลียวหลังครับ แหมครับคือก้มลงข้างล่างลองงัดตวัดศอกขึ้นบนครับโอ้โหครับนอนหงายแลหวันให้กรรมการนับครับลุกขึ้นมาไหวไหมครับ ไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับ โอ้ยเอาละครับบอกแล้วครับอย่าเล้าๆครับแหมจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาเลยครับกรรมการบอกอย่าช้า ใจเย็นน้องใจเย็นอย่าแคบอย่าแคบมาอย่าแคบอย่าแคบคืออย่ารีบนะครับ ไหวไหมครับแชนนอนครับแชนนอนไหวไป ได้ไปน้องบ่าวน้องบ่าวแบบพื้นะกรรมการมาเตือนครับนี่น้องบ่าวนะถ้ากรรมการยังไม่สับมือไปชกนะอย่าเพิ่งชกนะอย่าเคฟอย่าเคฟนะก็คืออย่ารีบนะครับถ้าไม่สับมือชกนี่อย่าเพิ่งรีบเตือนไว้ก่อนครับ โอ้โหใจร้อนด่วนได้ครับใจเย็นนะครับฝั่งเราก็ใจเย็นนะครับ สับมือครับสับมือชกต่อครับแหมเหมือนถ่วงเวลาให้แชนนอน ฟื้นตัวยังไงยังไงไม่รู้ครับเจอเตะโค่นยางเข้าไปครับขวิดตุงหน้าขมำครับโอ้โห มาครับ สับมือชกว่ากันไหมครับเตะโค่นยางครับจังหวะนี้แชนนอนเข้ามาครับ แชนนอนว่ายังไงเจอหมัดซ้ายจิ้มซ้ายจิ้มยับอัปเปอร์คัตขวาครับแล้วเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าขวาแทงเข้าไปครับหลบมาครับหมัดขวา1 2 3 4ครับแชนนอนครับเจอโอบันเซียนครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นกรรมการโบกมือ bye bye ลาก่อนเลยครับโอ้โหบันเซียนอย่างสวยงามครับจังหวะนี้ครับ เสียนแทบกระเด็นครับคุณผู้ชมครับโอ้ย เป็นไงครับนั่งเครงสบายใจเลยครับแชนนอนครับก่อนนี้ครับทางด้านของยอดเดชาก็ไป ขอโทษขอโพยครับนะครับนี่เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูกันหน่อยครับเพราะว่าจังหวะมันเร็วครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับโอ้โหกวางสะบัดหน้านะครับ โอ้ก็คือมุดลงไปแล้วก็สองงัดขึ้นบนนะครับ กวางสะบัดหน้าครับโอ้โหโดนเข้าไปครับ หงายแลหวันเลยครับโอ้ยระวังครับเซทลาครับหลงเหลงครับหลงเหลงโคลงเคลงครับ ไหวไหมครับ แล้วจังหวะนี้ก็คือทางด้านของคือของเราก็เข้าไปเรานึกว่ากรรมการให้ชกแล้วนะครับอันนี้ไม่ว่ากันครับก็กรรมการเตือนถูกต้องแล้วนะครับ กรรมการเตือนเราถูกต้องแล้วแต่ว่ากรรมการให้เหมือนแฝงให้ทางด้านของฝั่งแชนนอนนี่ได้พักนานไปสักหน่อยครับ โอ้โหนะก็มาเตือนฝั่งเรานะครับ กรรมการยังไม่ทันสับมือชกนะฮะเราก็เข้าไปแล้วครับ อันนี้ก็ว่าไปตามเกมครับนะ อันนี้ย้อนมาให้ดูกันอีกทีนะครับเพื่อความสะใจครับดูครับ เพราะว่ามันไม่มีภาพช้าให้ดูนะฮะเพราะฉะนั้นนะมาดูกันครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับนี่จังหวะที่เข้ามาครับ เจอเตะโคนยางครับขวิดตุงหน้าขมำมาครับขวิดตุงคือล้มไปข้างหน้าครับยักหงายคือล้มหงายหลังครับ จังหวะนี้ครับเตะเจาะขาครับ แชนนอนเข้ามาครับแชนนอนนี่พยายามจะตีตื้นมาครับเจอซ้ายยับซ้ายยับอัปเปอร์คัตขวาครับเข่าขวาใส่ยอดหน้าเข่าซ้ายยอดหน้าเข่าขวายอดหน้าครับอัปเปอร์คัตขวาอีกทีแชนนอนรัวหมัดเข้าใส่ครับแล้วเตะขึ้นบันเสียนจังหวะนี้ครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นกันเลยทีเดียวครับโอ้โห สุดจริงครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม